สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรัก ทั้งคนที่อยู่ในสถานะโสด และก็สถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ในช่วงของเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะ Eight of Pentacles Page of Cups Ten of Wands Queen of Wands Nine of Wands Five of Swords King of Swords Five of Pentacles Two of Pentacles The Magician ค่ะในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนที่สถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ คนที่คบ คนที่แอบ คนที่แอบชอบกันอยู่ในช่วงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างในความสัมพันธ์นะคะ หน้าไพ่บอกว่าในช่วงตอนนี้ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ในตอนนี้เหมือนกับคุณตั้งหน้าตั้งตาเป็นความพยายามที่เกิดขึ้นจากตัวคุณ เป็นการประคับประคองความรัก เป็นการใช้ การเอาใจใส่ การห่วงใย การดูแล การใส่ใจอ่ะ อืม ใส่ใจคนรักมากขึ้น หรือใครบางคนกำลังเหมือนกับประคับประคองความรักให้มัน ให้มันยังคงอยู่ ให้มันอยู่สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่เคย คบกันเป็นแฟนในช่วงตอนนี้ มีโอกาสในความรักในความสัมพันธ์ อาจได้เจอคนที่อายุน้อยมากกว่าเข้ามานะคะ มาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณ มีแต่ความห่วงใย มีแต่ความใส่ใจ เด็กคนนี้ใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ เขาค่อนข้างที่จะเอาใจเก่งนะ ในช่วงตอนนี้ ที่ผ่านมาตัวคุณดูดีนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักชาวราศีเมถุน คุณดูดี คุณดู คุณดูสดใส ดูมีความสุข ดูแบบ ใครๆก็จะต้องแบบเข้าจีบคุณน่ะ คุณดูสง่างาม ดูโดดเด่นมากที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือสถานะใดๆก็ตามในช่วงที่ผ่านมา เหมือนคุณดูดี คุณดู ดูเป็นจุดเด่น ดูมีออร่า ดู ใครๆที่ผ่านมาที่มองเห็นก็อยากเข้ามาจีบคุณ อยากจะเข้ามาพูดคุยนะคะ คุณมี พลังงานบางอย่างที่มันเปล่งประกายออกไปว่าฉันโสดนะ ฉันสวยนะ ฉันสบายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดูดีดูมีออร่ามาก ในช่วงตอนนี้มีการเข้ามาของใครบางคนที่จะเข้ามาจีบคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นอายุที่น้อยกว่า หรือวัยเท่าๆกัน หรืออายุเยอะมากกว่า ในช่วงตอนนี้ จะได้ จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เป็นการ เข้ามาจีบ หรืออาจจะเจอคนที่แบบสายตือก็ได้ ตือเท่านั้นที่ครองโลกนะคะ ในช่วงตอนนี้เหมือนกับเจอเข้ามาแบบ แปลกๆบ้างหลากหลายอารมณ์หลากหลายมุมมองที่เขาเข้ามา แต่ตัวคุณก็พยายามที่จะ ประคับประคองตัวเอง แล้วก็เดินหน้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนกับว่า เข้าใจ เข้าใจการเข้ามาของคนรัก แล้วก็เข้าใจตัวเองด้วยว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไรกันแน่ในความรักในความสัมพันธ์ เพราะบางครั้งน่ะนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่สถานะที่ไม่ชัดเจน การคบกัน การ การพูดคุย การใช้ชีวิต บางช่วงบางเวลาที่ ที่ใช้ชีวิตที่อยู่ด้วยกันกับคนรัก บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกอึดอัด ใน ในบางอารมณ์ มันเหมือนกับตัวคุณต้อง ต้องสู้อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือมันเป็นการประคับประคองความรักให้มันผ่าน ที่มันมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามา เป็นบททดสอบ บางครั้งคุณก็เหนื่อยนะ อืม บางครั้งคุณก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ มันเป็นปกติของคนมีความรักของคนมีคู่ ในการที่จะ บา บาลานซ์ ในความรู้สึก ในความคิด ในพฤติกรรมนะคะ ในอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณแล้วก็ คนรัก สำหรับคนโสดบางคนที่โสดมาอย่างยาวนาน โสดที่ยังไม่คิดจะมีใครในช่วงตอนนี้ บางครั้งในบางอารมณ์ความรู้สึกของชาวราศีเมถุน คุณก็ระแวง ระแวงการเข้ามาของคนรัก ระแวงทุกคนอะที่เข้ามานะคะ เขาเข้ามาเพื่ออะไร เขาจริงจังหรือเปล่า หรือเขาเข้ามาเพื่อหวังผลหรืออะไรตอบแทนหรือเปล่าในช่วงตอนนี้มันก็เลยมีความ คิดที่มีความระแวง มีความกังวลเกิดขึ้น บางครั้งถ้าอยู่นิ่งๆ อยู่เฉยๆ ในความรักในความสัมพันธ์ ไม่คิดอะไรเลย ตัวคุณก็อยู่ได้นะ แต่บางอารมณ์มันก็เหงาไง มันมีความเหงา มันมีความเปล่าเปลี่ยวเข้ามา มันมีความแบบอยากมีคู่ อยากมีเพื่อน อะไรประมาณนี้ อยากมีคนคอยพูดคุยใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคนที่จะตัดสินใจได้ก็คือตัวคุณเท่านั้นนั่นแหละ ชาวราศีเมถุน ตัวคุณ ตัวคุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวคุณจะเรียนรู้จากประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันที่เข้ามา คุณจะเรียนรู้ได้ด้วยตัวคุณ คุณจะอ่านใจคนออก คุณจะเดาทางออก แล้วคุณก็เข้าใจในชีวิตในสิ่งที่มันเป็นไปตาม ตามวันตามเวลา ตามบุญตามกรรมที่ได้ มาเจอเวียนว่ายได้มาบรรจบได้มาพบกันในแต่ละคู่ในแต่วาระในช่วงเวลาตอนนี้ที่เข้ามา แล้วก็เข้าใจถึงว่าแม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาความไม่เข้าใจความไม่แน่นอนความไม่เที่ยงแท้ในชีวิตในความรัก คุณก็พร้อมที่จะปรับตัวนะ ถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆ ถ้าเจอคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณจริงๆนะคะ แต่ที่ผ่านๆมาแล้วก็ณปัจจุบันเหมือนกับ มัน มันยังไม่ใช่อ่ะนะคะ เหมือนกับว่ามันยังไม่ตรงใจตรงสเปคในความรู้สึก นึกคิดที่คุณปรารถนาที่คุณอยากได้ เอาเป็นว่าชาวราศีเมถุน สำหรับคนโสด ในช่วงตอนนี้ก็อาจจะยังโสดยาว แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของคนที่ในสถานะ ของความไม่ชัดเจนนะคะ คลุมเครือ ความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ก็เหมือนกับต้องประคับประคองให้อยู่ต่อไป ให้มันอยู่รอดนะ ให้มันผ่านพ้นในช่วงวิกฤตการณ์ตรงเนี้ยไปก่อน อยู่ที่ความรู้สึก อยู่ที่ความใส่ใจ ความนึกคิด อยู่ที่ตัวคุณจะปฏิบัติยังไงนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว The Magician มันคือคนที่เข้าใจ ยังรู้ฟ้าดิน รู้ความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เข้าใจ อ่านใจคนออก เป็นคนมีลางสังหรณ์ด้วยก็ได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักก็ค่อนข้างที่จะปรับตัวเก่ง แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เป็นไป อืม ขอไพ่ช่วยแนะนำความรู้สึกของคนรักให้ละกันนะคะ คนรักของชาวราศีเมถุนเขาคิดอะไรอยู่ในช่วงตอนนี้ Eight of Swords The High Priestess Five of Wands เขาทุกข์ เขาอาจจะเคยถูกปฏิเสธในความรักในความสัมพันธ์ เป็นการถูกปฏิเสธ เป็นความทุกข์ เป็นความเจ็บปวด เป็นการบอกเลิกอะไรก็ได้นะคะ เหมือนกับเขาก็ยังอยู่นิ่งๆ เขาไม่กล้าที่จะทำอะไรไปไปมากกว่านี้ บางครั้งมันเป็นความลับ มันเหมือนความลับนะ มีความรักที่แอบซ่อนอยู่นะคะ อาจจะเป็นตัวสำรองอยู่ก็ได้ หรือบางครั้งอารมณ์ของเขาเองด้วยก็ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บางทีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอนในความรักในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังยังไงช่วงนี้มันแปรปรวนไปหมด และอีกอย่างก็คือถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก บางทีมันอาจจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความลับ เป็นตัวสำรองหรืออะไรก็ตามที่มันไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ได้ชัดเจน มันก็เลยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่เข้ามาแล้วก็ยังเคลียร์ยังยังแก้ไม่ตกนะคะ ในความรู้สึกของคนรักที่มี ในช่วงตอนนี้ แล้วตัวคุณล่ะนะคะ ตัวชาวราศีเมถุนคุณจะทำยังไงต่อไป ในเมื่อรู้แล้วว่าคนรักเขา มีความรู้สึกเขาคิดประมาณนี้ Four of Cups King of Pentacles King of Swords คุณก็นิ่งๆนะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ทุกข์ ไม่ซีเรียส ไม่เครียด เพียงแต่ว่าทำใจให้สงบให้นิ่ง กำลังพิจารณาอยู่ แต่ก็ มีคนเข้ามาจีบคุณนั่นแหละนะคะ มีทั้งคนที่พร้อม พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างคุณมาด้วยมิตรไมตรีที่ดี แล้วก็ บางครั้งก็อาจจะมาด้วยอารมณ์ก็มีนะคะ มาแบบปุบปับฉับพลันรวดเร็วฉับพลันในในช่วงตอนนี้ ตัวคุณพร้อมที่จะลุยนะ ลุยสู้อยากเปิดใจเรียนรู้ แต่บางครั้งบางมุมมันก็ต้อง ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาในการที่จะศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปในแต่ละ บุคคลที่ที่เข้ามาที่เข้ามา ดูเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไม่ค่อยที่จะใช้อารมณ์เหนือเหตุผลดูสิ่งที่ จำเป็นสำคัญมากกว่านะคะ ดูหน้างานว่าอะไรมันสมควรอะไรมันชัดเจนอะไรที่ ไม่ได้ไปทำร้ายจิตใจของคนอื่นมากเกินไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับความรักชาวราศีเมถุนในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ